สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเอวาเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเม็ดมหัศจรรย์นี่นะคะ มีทั้งหมด 15 สี มีสีเรนโบว์ มีสีหลายสีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วมันก็จะ อันนี้คือที่ฉีดนะคะ อันนี้คือที่ ฉีด เอ้ย อันนี้มันคือที่ตัก นะคะ อันนี้คือที่ตักนะเหมือนกันนะคะ นี่ เราก็บีบตรงนี้นะคะ แล้วเม็ดมันก็จะออกมานะคะ อันนี้เป็นที่เลือกนะคะ เป็นที่เลือก ใส่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ และอันนี้เป็นที่คีบนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะ นี่ น้องเอวาทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นหอยทากนะคะ นี่ อันนี้เป็น เฮลิคอปเตอร์นะคะ นี่ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ฉีดอันนี้ลงไป แล้วเราก็รอให้มันแข็งก่อน แล้วเราก็ตักมันออกมาเลยนี่ อันนี้มันก็จะแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเอวาก็จะตักมัน นี่แบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามา หอยทากนะคะ มันคือหอยทาก เราจะ มาวางไว้ใต้นี้นะคะ แล้วเราก็ทำเลย เรา ก็หยิบสีนี้ มาวางไว้ตรงนี้ ตึ๊กเห็นไหม แค่นี้ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เห็นนะคะ แบบนี้ ก็มีสีม่วงใช่ไหมคะ ถ้ามีสีม่วงนะคะเนี่ย ก็บิดตรงนี้ไป นะคะ แค่นี้สวยมาก น้องเอวาจะมา นี่ เราต้องเปิดฝาก่อนนะคะ เพราะมันมีฝา ถ้าไม่มีฝาเดี๋ยวน้ำมันหกอะค่ะ ก็ฉีดไปแบบนี้ แบบนี้ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วเราก็เอาแผ่นออกนะคะ พอได้แล้ว มีสีน้ำด้วย อย่าเพิ่งไปจับมันนะคะ เพราะมันเหนียวมาก รอมันแข็งก่อนนะคะนี่ แล้วพอมันใกล้จะแข็งแล้วเราก็ใส่นี้ลงไปนะคะ โอ้ย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอานี้มา รออันนี้ก็เดี๋ยว นี่นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป แค่นี้นะคะมันก็จะเป็นพวงกุญแจแล้วนะคะใครอยากทำก็ทำเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้คือน้องเอวาทำแล้วนะคะนะนี่ อันที่ทำเมื่อกี้อยู่นี่นะคะ อันนี้ก็มันน่าจะแข็งแล้วนะคะนิดนึงนี่แล้วมันก็จะติดกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะมันจะติดกันแบบนี้ ติดกันเป็นยวม เลยนะคะนี่ใครอยากซื้อได้นะคะซื้อมาแจกเพื่อนๆในซอยซื้อมาแจกเพื่อนๆใน อันนี้ก็ได้นะคะซื้อมาแจกเพื่อนๆในหมู่บ้าน ทั่วแบบนี้ไปเลยอะค่ะหรือว่าจะแจกเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้นะคะนี่ ของขวัญของฝากได้นะคะนี่ มันเหนียวมาก25 บาทนะคะนี่25 บาทเองนะคะใครอยากซื้อได้ที่ Facebook น้องเอวากับแม่เอวานะคะ บ๊ายบาย